Any tips for not feeling awful when I come home from Thailand? I feel like I'm not at home in my own country anymore. Just arrived yesterday after 3 weeks in Thailand. Already planning my next trip in 99 days. It seems every time I come back, I feel worse and worse in my country.
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อยู่กับผมในช่องมุมมองเพื่อนบ้านนะครับ ก็นะครับผมหนุ่มชาวเบลเยียมนะครับผมมาโพสต์ในกลุ่ม Thailand Travel Advice Group นั่นเองนะครับ มาโพสต์ตัดพ้อว่าหลังจากที่เดินทางมาเที่ยวในประเทศไทย 3 สัปดาห์ แล้วกลับไปประเทศตัวเองนะครับ ชีวิตรู้สึกว่าหดหู่สิ้นหวังนะครับ จะต้องทำยังไงขอเคล็ดลับหน่อยนะครับ โดยเขาได้โพสต์นะครับ เดี๋ยวผมแปลเป็นภาษาไทยว่าแบบนี้นะครับ เขาบอกว่าเคล็ดลับนะครับผมในการไม่รู้สึกแย่เมื่อกลับจากประเทศไทย ฉันรู้สึกเหมือนไม่ได้อยู่บ้านในประเทศของตัวเองอีกต่อไป เพิ่งมาถึงเมื่อวานหลังจาก 3 สัปดาห์ในประเทศไทย วางแผนการเดินทางครั้งต่อไปของฉันในอีก 99 วันแล้ว ดูเหมือนทุกครั้งที่ฉันกลับมา ฉันรู้สึกแย่ลงเรื่อยๆ ในประเทศของฉันนั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าหนุ่มเบลเยียมคนนี้นะครับ รู้สึกว่าตัดพ้อนะครับ มาโพสต์ว่า move on ไม่ไหวนะครับผมหลังจากที่มาเที่ยวประเทศไทยนะครับ เรื่องนี้ไม่ใช่ว่าเป็นนักท่องเที่ยวเพียงแค่คน2คนนะครับ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวประเทศไทยเนี่ยเป็นกันหลายคนนะครับผมหลังจากที่มาเที่ยวไทยเนี่ยรู้สึกว่าอยากมาอีก แล้วพอกลับไปประเทศตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยอยู่ไม่ไหวนะฮะอยากเดินทางมาไปเที่ยวไทยอีกนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้ที่ผมทำคลิปวิดีโอเนี่ยก็มีชาวต่างชาตินะครับผมมาโพสต์ว่าเตือนว่าห้ามมาประเทศไทย ถ้าเกิดว่าคุณมาเที่ยวประเทศไทยเนี่ยคุณจะอยากมาอีกเรื่อยๆ มันเรียกได้ว่าเหมือนการเสพติดการท่องเที่ยวประเทศไทยนั่นเองนะครับหลังจากที่หนุ่มเบลเยียมนะครับผมมาโพสต์แบบนี้แล้ว ก็มีชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวที่เคยมาเที่ยวประเทศไทยเหมือนกันเนี่ยมาโพสต์กันเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็โพสต์นี้ค่อนข้างที่จะรับความนิยมนะครับ บทความข้อความทั้งหมดที่ผมเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ มาจากกลุ่มนะครับ Thailand Travel Advice Group นั่นเองนะครับ ก็กลุ่มนี้นะครับเป็นชาวต่างชาติล้วนๆ 99.99% เลยก็ว่าได้ ซึ่งกลุ่มนี้มีชาวต่างชาติมากกว่า 200,000 คนเช่นเดิมนะครับ ผมขออนุญาตไม่วางลิงก์ไว้ให้ ไม่อยากให้คนไทยเข้าไปแสดงความคิดเห็น อยากให้นักท่องเที่ยวเขาคุยกันเอง ดีไม่ดียังไงคือหรือถ้าเกิดใครจะเข้าไปนะครับ ก็กรุณาเข้าไปดูเฉยๆนะครับ ไปอ่านคอมเมนต์ให้รู้สึกใจฟูเฉยๆก็พอนะครับ อย่าเข้าไปแสดงความคิดเห็น เพราะว่าเราเป็นคนไทย เวลาที่เราแสดงความเห็นมันก็จะเข้าข้างตัวเราเองเนาะนะครับ คือบางทีถ้าเราอยากได้ feedback จากชาวต่างชาติ เราก็ต้องอยู่นิ่งๆนะครับ จะดีหรือไม่ดีเราก็ต้องอยู่นิ่งๆนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวลองมาอ่านคอมเมนต์กันนะครับผมหลังจากที่หนุ่มเบลเยียมมาโพสต์แบบนี้นะครับ ขอเคล็ดลับในการ รู้สึกให้รู้สึก ไม่แย่นะครับ หลังจากที่มาเที่ยวประเทศไทยหน่อยนะครับ รู้สึกแบบว่าเอ้ย กลับมาบ้านตัวเองรู้สึกหดหู่รู้สึกแย่นะครับ ขนาดกลับมาบ้านตัวเองแทนที่จะรู้สึกดีใจถูกไหมแต่กลับบอกว่าเออเนี่ย ไม่เหมือนประเทศไทยอ่ะรู้สึกแย่นะครับผมพวกเขาจะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับคอมเมนต์ท่านแรกนะครับจากคุณโทนี่นะครับเขามาเขียนไว้แบบนี้เลยเขาบอกว่าไม่มีทริปใดๆทั้งสิ้นนะครับเมื่อมาเทียบกับประเทศไทย สหราชอาณาจักรนั้นมันห่วยแตกนะครับสภาพอากาศอาหารเนี่ยก็มีหลากหลาย อาหารหลากหลายถูกแล้วนะครับบริการด้วยรอยยิ้มดูคนในท้องถิ่นเนี่ยเพลิดเพลินกับสิ่งเล็กๆนะครับและเปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นเสียงหัวเราะฉันคิดถึงมันทั้งหมดขออภัยประเทศไทยนะครับตอนนี้ฉันอยู่ที่ประเทศไทยแล้วตอนนี้นะครับผมก็มาขิงกันไปนิดนึงนะครับเพราะคนที่อยู่ในไทยก็จะมาโพสต์ประมาณนี้นะก็ตอนนี้เขาอยู่ในไทยนะอะไรอย่างนี้คอมเมนต์ต่อมานะครับจากคุณสิรินะครับผม CM นะครับเขาบอกว่า ความงดงามเนี่ยของประเทศไทยคือพวกเขาเนี่ยมีรอยยิ้มบนใบหน้าแม้พวกเขาเนี่ยไม่ได้หาเงินได้มากมายนัก สนุกกับสิ่งเล็กๆและความสุขกับมันนั่นคือวิถีชีวิตที่ควรจะเป็นผมชอบคอมเมนต์คนนี้มากเลยนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับเขาบอกว่า คนนี้เป็นคนไทยนะเขาบอกว่าฉันเป็นคนไทยแต่อาศัยอยู่ในสหราชอาณาจักรนะฮะและฉันเห็นด้วยกับทุกอย่างที่คุณพูดแต่ฉันเนี่ยต้องอาศัยอยู่ในสหราชอาณาจักรเพราะหุ้นส่วนของฉันเนี่ยมีงานที่ดีจริงๆที่นี่ คนในสหราชอาณาจักรไม่ได้ใจดีเหมือนคนในประเทศไทยฉันต้องพูดทุกครั้งที่เรากลับจากประเทศไทยเราไม่อยากกลับแต่เราต้องอาศัยอยู่ใน สหราชอาณาจักรอีก 25 ปีและโพสต์เป็นภาษาอีสานว่าคิดฮอดบ้านแท้นะประเทศของเฮาวางแผนที่จะเกษียณที่นี่อดรอไม่ไหวแล้วนั่นเองนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับผมของชาวต่างชาตินะครับ มาคอมเมนต์ตอบท่านนี้นะครับบอกว่าความรู้สึกของคุณเนี่ยคือมันเป็นเรื่องปกตินะครับไม่ได้ผิดแปลกอะไรคุณเนี่ยผิดปกตินะครับ ก็มีคุณไมก้านะครับมาตอบกลับความคิดเห็นนี้ด้วยนะครับโดยเขาได้ตอบว่าการรักษาคือการกลับมาแต่ฉันแน่ใจว่าคุณกำลังนับถอยหลังอีก99วันคือว่านักท่องเที่ยวท่านนี้มาโพสต์ว่าอีก99วันเนี่ยเขาจะกลับมาที่ประเทศไทยก็ย้อนนับถอยหลังไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ คอมเมนต์ก็มีการตอบกลับมาพูดคุยกันต่อเขาบอกว่า ฉันจะทำเป็นทริปที่4ของฉันที่นั่นแต่ทุกครั้งที่ฉันรู้สึกแย่ลงฉันจะ เมื่อฉันมาที่ประเทศของฉันเองอ๋อเขาไปเที่ยวมาเที่ยวที่ไทย4ครั้งแต่ทุกครั้งที่ กลับประเทศของเขาก็แย่เหมือนกันนั่นเองนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับผมเขาบอกว่านะครับตอนนี้ฉันรู้สึกแบบนั้นมาเป็นเวลา 20 กว่าปีแล้วนะครับผม นั่นคือเหตุผลที่ฉันไปทุกเดือนมกราคมโอ้นะครับผมแสดงว่ามาทุกปีเลยนะนักท่องเที่ยวท่านนี้นะครับเขามีความรู้สึกแบบนี้แบบที่คุณมาโพสเนี่ยชาวเบลเยียมมาโพสเนี่ย20 กว่าปีแล้วแล้วก็ทุกๆเดือนมกราคมเขาต้องกลับไปที่นั่นนั่นเองนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับของคุณเอลนะครับมอเดนนะครับขออภัยก็มาโพสต์ไว้ค่อนข้างที่จะยาวนะครับเขาบอกว่า ฉันรู้สึก คุณเนี่ยกลับไปอีก ขออภัยฉันรู้สึกถึงคุณนะฮะกลับมา3สัปดาห์ หลังจากสำรวจแล้ว3เดือนในประเทศไทยกินผลไม้ที่น่าทึ่ง วัฒนธรรมที่เป็นมิตรจ่ายเงินค่าซักผ้าเพียง55บาทมันดูน่าทึ่งมาก ฉันแค่จำได้ว่ามันยอดเยี่ยมแค่ไหนทุกครั้งที่ฉันตื่นขึ้นฉันรู้สึกว่าฉันใกล้จะได้กลับไปอีกในอีก99วันมันจะผ่านไปเร็วถ้ามีเรื่องให้โฟกัสระหว่างนั้นคุณอยากจะทำอะไรเมื่อคุณไปถึงที่นั่นนะครับผมคุณสามารถทำงานให้หนักและรับเงินมากขึ้นและทำสิ่งต่างๆมากขึ้นหรืออยู่ประเทศไทยให้นานขึ้นว่าจะเป็นแค่เดือนเดียวจบลงด้วยการสำรวจหลวงพระบาง ฉันไม่รู้เลยว่าเคยมีลาวมาก่อน <laughs> ฮ่าฮ่านะครับผม คอมเมนต์ต่อมานะครับผมจากคุณคาร์ลอสนะครับเขาบอกว่าย้ายไปที่นั่นนะครับผมก็มีคุณไมก้ามาตอบกลับด้วยนะครับเขาบอกว่ามันอาจจะพูดดูง่ายแต่ว่าเขามีลูกที่ต้องดูแลเนาะมีคนอายุ17แล้วก็คนอีกคนต้องอายุ13ต้องดูแลนะครับ แล้วก็ คุณคาร์ลอสนะครับมาตอบกลับด้วยเขาบอกว่าโอ้โอเคฉันอยากจะย้ายไปอยู่ที่นั่นเมื่อฉันเกษียณและคอนโดราคาถูกนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับเขาบอกว่าฉันไปที่นั่นในเดือนพฤศจิกายนและฉันรู้สึกหดหู่ที่ฉันกลับไปที่อังกฤษฉันค่อนข้าง <coughs> ที่จะจองไว้อีกครั้งเพื่อกลับไปในเดือนเมษายนนะครับคนนี้ก็ รู้สึกคล้ายๆกันนะครับแล้วก็จะกลับมาที่ไทยครั้งในเดือนเมษายนซึ่งเดือนเมษายนนี้เราก็รู้กันอยู่ว่าเป็นเทศกาลสงกรานต์นะครับก็หลายคนก็ จองกันเยอะเลยนะครับคอมเมนต์ต่อมานะครับผมเขาบอกว่านี่เขียนไว้ยาวเหมือนกันนะเขาบอกว่าตอนนี้ฉันอยู่ที่นี่นะตอนนี้ครั้งสุดท้ายนะที่ฉันอยู่ที่นี่หมายถึงประเทศไทยนะครับคือเมื่อ8ปีที่แล้วกำลังเดินทางไปเอเชียตอนนี้ฉันมีเด็ก2คนกับ3คนและ6คนรวมกันนะครับผมพวกเขารู้สึกเหมือนกันทุกคนเราต้องการที่จะอยู่ ที่อังกฤษ สามารถมีวีซ่าเพื่ออยู่อาศัยในประเทศไทยครอบครัว4คนได้จริงหรือเปล่าฉันมีแผนหลายแผนนะครับที่สำหรับเดินทาง มันบอกว่าคุณไม่สามารถเป็นเจ้าของที่ดินได้อ๋อนะครับอันนี้ก็มีดราม่าเรื่อง ซื้อที่ดินนิดนึงก็คือชาวต่างชาติก็ซื้อได้แค่คอนโดเท่านั้นเองนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับเขาบอกว่าครั้งเดียวที่ฉันรู้สึกดีนะครับที่ได้กลับจากประเทศไทยคือ ตอนที่ฉันพาภรรยาชาวไทยมาด้วย <laughs> โอ้โหอันนี้ขิงก็น่าดูเลยอ่ะก็คือ จะ ครั้งเดียวนะที่เขาบอกว่าเขารู้สึกดีก็คือการที่ออกมาจากประเทศไทยคือพาภรรยาชาวไทยกลับมาด้วย โคตรขิงกันเลยนะฮะ คอมเมนต์ต่อมานะครับผมเขาบอกว่านะฮะ ประเทศไทยเข้าไปในสายเลือดของคุณแล้ว คุณไม่ใช่คนเดียวที่ตกหลุมรักประชาชนและประเทศชาตินี้นะครับโอ้อันนี้ท่านนี้มาคอมเมนต์สลึกเลยนะฮะคอมเมนต์ต่อมานะครับของคุณเคลลี่แอนนะครับเขาบอกว่าฉันยังคงรู้สึกแบบนี้หลังจากทริปของฉันเมื่อปีที่แล้วพฤศจิกายนฉันคิดถึงผู้คนที่เป็นมิตรนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับผมนี่ก็จะเป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเขาบอกว่า รู้ดีว่าคุณรู้สึกอย่างไรฉันกลับมา 2-3 สัปดาห์ก่อนที่สหราชอาณาจักรและรู้สึกหดหู่และเศร้าอย่างแท้จริงประเทศไทยมีคนยิ้มที่มีความสุขที่สุดว้าวนะครับผมโอ้ นี่อ่านคอมเมนต์แบบนี้รู้สึกว่าใจฟูมากๆเลยนะครับทุกคนนะว่าเราชาวต่างชาติ มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับประเทศไทยของเรารู้สึกแบบโอ้อ่านแล้วมีความสุขใจฟูจริงๆทุกคนนะอ่ะอย่างที่ผมย้ำไปเพื่อนๆนะครับว่ากลุ่ม เรื่องราวที่ผมเอามาพูดให้เพื่อนๆฟังเนี่ยเป็นกลุ่ม Thailand Travel Advice Group นั่นเองนะครับก็กลุ่มนี้ก็แน่นอนเหมือนเดิมนะครับไม่วางลิงก์ไว้ให้นะครับแต่ รับประกันว่าข้อความบทความที่ผมพูดให้เพื่อนฟัง เป็นเรื่องจริงนะครับแล้วกลุ่มนี้ก็มีชาวต่างชาติอาศัยอยู่ในกลุ่มนี้ 200,000 กว่าคนนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่เข้าไปเห็นกลุ่มนี้แล้วคิดว่าจะกดเข้าไปก็กรุณาอย่าไปคอมเมนต์นะครับเข้าไปอ่านสนุกสนุกได้บางครั้งเราอาจจะมีบทความที่เราอ่านดูแล้วรู้สึกไม่ดีก็อย่าไปนี่นะเพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นเพราะนักท่องเที่ยวหลายคนเข้ามาเที่ยวไทยบางคนก็อาจจะได้รับประสบการณ์ที่ดีๆบางคนอาจจะมีปัญหาในด้านการท่องเที่ยวเราก็ต้องเข้าใจด้วยเหมือนกันคนไทยไปเที่ยวลาวก็มีทั้งคนที่รู้สึกดีและคนที่รู้สึกไม่ดีเช่นเดียวกันนะครับต่างๆประเทศเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เอามาเล่าให้เพื่อนได้ฟังกันว่านักท่องเที่ยวนะครับผมชาวเบลเยียมท่านนี้นะครับผมมาขอเคล็ดลับนะครับในการรู้สึกแบบทำไงให้รู้สึกไม่แย่หลังจากที่กลับจากประเทศไทยนะครับก็หลายๆคนก็มาให้กำลังใจกันนะว่าไม่ใช่แค่คุณคนเดียวที่รู้สึกแบบนั้นนักท่องเที่ยวหลายๆคนหรือว่าแทบทุกคนก็รู้สึกแบบนั้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆล่ะครับผมมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับแน่นอนว่าการแปลของผมนะอาจจะตะกุกตะกักนิดนึงนั่นเองนะเพราะว่าอ่านไปด้วยแปลไปด้วยนั่นเองนะครับผมก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่เนาะนะครับจะพยายามฝึกละกันขอบคุณเพื่อนทุกคนที่รับชมนะครับผมสวัสดีครับ